มีคนเดินมีคนเดิน
อ่ะเธออ่านคอมเมนต์แล้วกันถ้างั้น
เอลิซาโอ้เอลิซา sent us one thousand seven hundred star thank you
แต่ภาพชัดอยู่ใช่ไหม เครื่องเราไหมไม่ไหวแล้ว
ชัดที่สดใสจังเลยสาวๆนี่ไงก็ชัดอยู่นะ ใกล้ไปโรงเรียนยังขาใกล้แล้วค่ะ
ไม่ขึ้นเลย
วันนี้มาทันไลฟ์พอดีคุณทองสุขนะคะระหว่างฝนตกรถติดมีไลฟ์น่ารักให้ดูสดชื่นมาก คุณ
อ่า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 เราต้องแยกเขาแล้ว
คุณ คุณก้อยเหรอ เฮ้ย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  เรามาต่อต่อกันดีกว่ามา เรามาต่อต่อดีกว่าแบบนี้ปิดให้ อ่ะ ไอเอามั่ง พี่ว่าอ่ะต่อต่อ
อ่ะ แบ่งกันลูกไม่ต้องแย่งกันมีอีกเยอะเลยพี่ไอวา แชร์แชร์ พอกัน ไอ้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  นี่มีอีกเยอะเลยเอา
เธอเทออกมาเลย
เอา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  เอาเอาแย่งกันทำไมคะ หืม
<laughs>
ไหนมีใครต่อเรนโบว์ให้พ่อดูได้มั่งคะ
อ่ะเธอก็ขึ้นนี่
ขึ้นแค่นี้ เนี่ย <laughs> คอมเมนต์ พ่ออ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลย
ไลฟ์ชัดแจ๋วเลยห้ามลงไลฟ์นะพ่อพ่อคุณเมย์นะคะ
กำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าจะลงแล้วเริ่มใหม่
คุณสุนิสาส่งมาอีกสี่สิบห้าดวงอยากหอมแก้มอัญญายินจังคุณมีนา ลูกสาวร้อง Birthday เก่งมากร้องได้ทั้งเพลงเลยค่ะคุณมิ้งนะคะ มามีเตรียมซ้อมสอบสัมภาษณ์เข้าโรงเรียนให้สองสาวหรือยังคะยัง เด็กๆตื่นเช้ามากพี่ยังไม่นอนเลยฮะ
ฮะ
คุณเติมตลอดปอดวิเศษ
เต็มตลอดปอดวิเศษ
ปอดไม่วิเศษนะหยุดเติมเถอะ สงสารปอดแม่ให้มาอันเดียว โทรศัพท์เครื่องใหม่ต้องเข้าแล้วค่ะพ่อพ่อสองสาวน่ารักมาก สีเดียวกันไงคะพ่อพ่อ
ว่า
มวยขนาดย่อม
พี่วาทำกบเหรอ
Big fan of your family since theephee
พี่วาต่อกบให้พ่อดูหน่อยได้ไหม คะ
still very little.
เป็นอะไร ไหนกบกบกบต่อไงคะ
Miss Darlene Thompson thank you very much.
กบต่อไงลูก ฮะทำกบอะไรใหญ่ๆเหรอคะ
มีคนบอกว่าเจอคนใส่ Happy Everyday เวอร์ชันหนึ่ง ทางนี้ใส่เสื้อแฝดสี่เวอร์ชันล่าสุดเดินสวนกันที่สุวรรณภูมิมองตาและยิ้มให้กันภาษาชาวแม่แม่ทิพย์ <laughs> น่ารัก สองสาวใส่ชุดน่ารักมากค่ะ คุณ หนูนันเหรอคะ คุณจิรวรรณบอกว่ามามีฝากกอดอัญญาหน่อยค่ะ คุณจิรวรรณนะคะ เอลิซา pretty soon girls will go to school.
โอ้